ถ้าหากว่าเรามองทางด้านศาสตร์ของทางด้านการแพทย์ที่เป็นคนที่คอยให้การดูแลรักษาเนี่ยปกติเราก็จะต้อง จะทำอะไรเนี่ยจะต้องเจอกับคนไข้เลยอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้มันรู้จริงว่าเขาเป็นอะไรยังไงแน่เนี่ยการที่เราพูดคุยกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีหลายๆระบบอยู่เหมือนกันนะครับคือตรงนี้เนี่ยทางด้านการแพทย์เองเขายอมรับสำหรับในเรื่องนี้กันแล้วใช่ไหมครับในแวดวงในด้านการแพทย์เองอะไรเงี้ยครับ
คือ ระบบนี้นะครับทางต่างประเทศอย่างทางสหรัฐทางอังกฤษที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับเขาค่อนข้างจะระมัดระวังในประเด็นนี้นะคือเขาจะใช้คำว่า เป็นการให้คำแนะนำปัญหาสุขภาพเขาไม่ใช้คำว่าเป็นการรักษาโรคทางออนไลน์เนาะ
อืม
เพราะเขาระมัดระวังเขากลัวปัญหาว่าถ้าเกิด ปัญหารักษาไม่ตรงโรคอาจจะมีการฟ้องร้อง นะเขาก็บอกว่าเป็นการให้คำแนะนำตามข้อมูลที่ผู้ป่วยให้มาผ่านระบบออนไลน์ นะเขาจะไม่ใช้คำว่าการรักษา
ครับ
โรคแบบผ่านออนไลน์ แต่ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีบางแพลตฟอร์มที่ใช้คำหวือหวา
ครับ
ใช้คำหวือหวาว่านี่เป็นการรักษาออนไลน์ซึ่งก็จะค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับแต่ในหลักของจริยธรรมทางการแพทย์หลักวิชาชีพหลักของแพทยสภาเนี่ยก็เป็นความรับผิดชอบของแพทย์ ผู้ที่จะเข้ามาให้บริการในระบบนี้อยู่แล้วนะครับว่าแพทย์เนี่ยก็จะต้องรู้ว่าตัวเองมีข้อจำกัดเนื่องจากไม่ได้เจอคนไข้เจอตัวเป็นๆพูดคุยกันดูภาพกันนะอาจจะมีการถ่ายภาพ พวกผื่นผิวหนังอะไรให้แพทย์ดูทำนองนี้นะ ก็ต้องรู้ว่ามันเป็นข้อจำกัดเนาะเพราะฉะนั้นถ้าแพทย์ ลงมือรักษาผ่านระบบนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของแพทย์คนนั้นซึ่งแพทย์ที่เข้ามาในระบบนี้ก็จะต้องยอมรับความเสี่ยงตัวนี้ต่อ จริยธรรมหรือว่ามาตรฐานวิชาชีพของตัวเองก็จะมีแพทย์หลายคนก็จะไม่ happy ที่จะเข้ามาก็เป็นธรรมดาเนาะแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะยัง
อืม
อยากจะให้ระบบบริการแบบเดิมก็คือเห็นหน้าเห็นตาคนไข้ได้คุยได้จับเนื้อต้องตัวกัน
ครับ
จะสบายใจตรงนั้นมากกว่าและเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่มันใหม่มากๆนะครับหมายความว่าแต่ยังมีเราก็ยังใช้หลักพื้นฐานจริยธรรมกฎเกณฑ์เดิมของแพทยสภาก็ยังใช้แบบประยุกต์กับกรณีนี้ได้นะครับ